ดิฉันนางสาวนิสารัตน์ดีสภา นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ห้อง 4 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกาย และจะมาเชิญชวนทุกคนให้ไปออกกำลังกายกันนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายของคนเรามาก อีกทั้งยังช่วยให้เราได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายมีอยู่มากมายนะคะ อย่างเช่น 1. ช่วยทำให้ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายแข็งแรง 2. ทำให้ทรวดทรงดูดีดูสง่า 3. ทำให้ร่างกายมีการพัฒนาและแข็งแรง 4. ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดี 5. ช่วยให้ผ่อนคลายจากความเครียด 6. ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น และ 7. ช่วยควบคุมน้ำหนักตัวด้วยค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าการออกกำลังกายต้องใช้เวลามาก จึงทำให้ไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย แต่จริงๆแล้วเวลาเพียงแค่ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง ก็สามารถออกกำลังกายได้แล้วค่ะ อีกอย่างการออกกำลังกายไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือหรืออุปกรณ์เสมอไป เพียงแค่เราเดินวิ่งหรือขยับแขนขยับขา ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย และช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีได้แล้วค่ะ ทุกคนคงจะเห็นแล้วว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายมีอยู่มากมายเลยทีเดียว ส่วนใครที่อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีหุ่นที่สวยดูดี มีสุขภาพที่จิตใจที่ดี ก็เชิญชวนให้ทุกคนไปออกกำลังกายกันนะคะ วันละนิดก็ยังดีเพื่อสุขภาพของเราค่ะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเรา สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ